กรุงเทพ จะต้องเป็นเมืองสวัสดิการที่ทันสมัยต้นแบบของอาเซียนให้ได้ครับ ผมอยากให้กรุงเทพ เหมือนกรุงโตเกียวครับกรุงเทพจะต้องเป็นเมืองต้นแบบของอาเซียนให้ได้ครับ ผมจะให้กทมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกสองศูนย์สามหกครับ อย่าหัวเราะนะครับ ท่านรู้ไหมว่าโอลิมปิกเปลี่ยนเมือง เปลี่ยนประเทศเปลี่ยนชีวิตคน เราต้องกล้าคิด ว่าเราจะไปตรงนู้นครับ อย่างน้อยที่สุดถ้าเกิดมันไม่ไปถึงตรงนู้นนะมันลงมาตรงนี้ ลูกหลานคนกรุงเทพก็รอดถูกไหมครับ ทุกท่านครับ ท่านเห็นไหมครับว่ากรุงเทพเมืองใหญ่มาก ปัญหาใหญ่มากซับซ้อนมากถ้าเกิดท่านจะแก้ปัญหากรุงเทพท่านต้องคิดใหญ่กว่าใช่ไหมครับ ถ้าเกิดท่านไปคิดเล็ก อีกกี่ชาติก็แก้ปัญหากทมไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมมาที่จะประกาศวิสัยทัศน์ ร่วมกับคนกทมทุกคนครับ กรุงเทพ จะต้องเป็นเมืองสวัสดิการที่ทันสมัยต้นแบบของอาเซียนให้ได้ครับ เพราะงั้นคำว่าเมืองสวัสดิการดูแลทุกคนเท่าเทียมแต่ย้ำอีกทีหนึ่งต้องมีคุณภาพ สวนสาธารณะขนาดย่อม ต้องมีทั่วกรุงเทพเหมือนกับโตเกียวให้คนเดินได้สัตว์เลี้ยงเดินดีปลอดภัยและที่สำคัญที่สุด เมือง ต้องใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมเข้มข้นเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครอย่างเท่าเทียมครับ กรุงเทพ จะต้องเปลี่ยนเป็นเมืองที่ทันสมัย ขอโทษนะครับ วันนี้ทุกเมืองที่ประสบความสำเร็จ ใช้หลักการทางด้านวิศวกรรมและเทคโนโลยีหมดแล้วครับ แล้วท่านดูกทม ถ้าเกิด คิดแบบเดิมถ้าเกิดมันจะแก้ปัญหาได้มันคงจะแก้ไปได้เมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วถูกต้องไหมครับ ถ้าเกิดท่านให้โอกาสผมเป็นผู้ว่ากทม ผมมั่นใจครับ บุคลากรเจ้าหน้าที่กทมเรียนรู้ใหม่ได้ ผมอยากให้กรุงเทพ เหมือนกรุงโตเกียวครับ ถ้าเกิดใครไม่เชื่ออะไรท่านอ้างกรุงโตเกียวเลยครับ กรุงโตเกียวเจอพายุไต้ฝุ่นเจ็ดถึงสิบสองลูก กรุงเทพพายุเรียกอนุบาลโตเกียวเรียกศาสตราจารย์เลยครับ น้ำท่วมไหมครับไม่ กรุงโตเกียว มีความหนาแน่นมากกว่า ทุกอย่างมากกว่าหมดเลย รถไม่เห็นติดเหมือนกรุงเทพนะ เพราะอะไรครับ เพราะความทันสมัยของเขา เขาใช้หลักการแก้ปัญหาโดยวิศวกรรมและเทคโนโลยี ถ้าดูเรื่องน้ำท่วมสิครับ คนยังต้องไปไขกุญแจเติมน้ำมันดีเซลหน้าปากซอย กุญแจลืมบ้างกลับไปเอาใหม่เดี๋ยวสตาร์ทไม่ติดน้ำมันหมด ไม่มีแล้วครับ เมืองที่ทันสมัยระบบปั๊มน้ำสูบน้ำต้องเป็นระบบไฟฟ้าควบคุมอัตโนมัติครับ ประตูน้ำ ต้องถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์เหมือนกับสิงคโปร์ท่านไปดูเว็บไซต์สิครับคนไทยยังดูได้เลยเขามีการเปิดปิดยังไงเหมือนสิงคโปร์เหมือนโตเกียว เขาทำมาตั้งนานแล้ว และในอนาคตเราต้องแก้ปัญหาน้ำท่วมแบบเบ็ดเสร็จ ด้วยแก้มลิงใต้ดินเหมือนกรุงโตเกียวครับ และท่านครับ มันถึงเวลาแล้วที่ผู้ว่ากทมต้องแสดงบทบาทความเป็นผู้นำประสานกับจังหวัดปริมณฑลสมุทรปราการสมุทรสาคร ริเริ่มโครงการป้องกันน้ำทะเลหนุน เหมือนกับเนเธอร์แลนด์เหมือนกับเวนิส นี่คือโอกาสรอดโอกาสเดียว ที่ลูกหลานเรายังจะมีแผ่นดินอยู่ครับ เราทำได้ครับ ท่านครับ กรุงเทพเป็นเมืองสุดท้ายแล้วครับ ที่ยังใช้ตำรวจจราจรเปิดปิดไฟครับ ลอนดอน นิวยอร์กแฟรงก์เฟิร์ตสิงคโปร์ กัวลาลัมเปอร์กรุงโซล ไทเปกรุงโตเกียวใช้ระบบคอมพิวเตอร์ เอ ไอ สมบูรณ์แบบไปแล้วครับ ไม่ต้องรบกวนใช้บริการตำรวจจราจรไม่มีอีกแล้วครับ เพราะมีความถูกต้องแม่นยำและปลอดภัยมากกว่า กรุงเทพต้องเป็นอย่างนั้นครับ ระบบอินเทอร์เน็ตของกทมต้องใช้ในการเตือนภัยพี่น้องประชาชน ฝนตกน้ำท่วม เตือนฝุ่นพิษอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่น้ำทะลักที่สะพานสังฮีน้ำท่วมไม่มีระบบเตือนภัยอะไรเลยครับ มันไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ และที่สำคัญครับ กรุงเทพแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นครับ เมืองที่ประสบความสำเร็จทั่วโลก คิดเมืองเป็นสี่มิติ กว้างคูณยาว ทำให้ดีเพิ่มพื้นที่การจราจร เกาะกลางถนนนะผมเป็นผู้ว่ากทมเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวจะจัดการให้เลย มีที่ไหนกันครับต้นไม้หลอมแหลมอยู่นั่นน่ะ รถมาฉีดน้ำขวางทางชาวบ้านประจำเลย ขาเข้าไอ้ตรงนี้ติดไอ้ขาออกไม่ติดเอาเกาะกลางถนนออกได้เพิ่มพื้นที่การจราจร ได้ บริหารการจัดการจราจรโดยไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยครับ แต่เขาไม่มองแค่เป็นสองมิติครับ เขามองลอยฟ้า ท่านจะได้เห็นจักรยานลอยฟ้าท่านขี่ไปทำงานออกกำลังกายได้ปลอดภัย และจะมีการเพิ่มพื้นที่ใต้ดินให้พ่อแม่พี่น้องที่ทำมาหากินได้ใช้ มีห้องน้ำมีทุกอย่างครับ ถ้าไปดูสิงคโปร์สิครับถ้าไปดูจีนสิครับ หรือแม้แต่กัวลาลัมเปอร์ ไม่ต้องพูดถึงญี่ปุ่นเกาหลี ที่ทำมาหากินใต้ดินสะอาดสะอ้านมีน้ำมีก๊อกน้ำทุกอย่างจะเกิดขึ้นครับ ไม่ต้องมาเบียดบังพื้นที่ ฟุตบาททางเดิน เมืองอื่นเขาทำหมดแล้วครับ กรุงเทพจะทำเราทำได้ครับ ทุกท่านครับ เราเกิดมาเป็นคนทั้งทีนะครับ มาถึงวันนี้ เราคิดอะไรดีๆทำให้มันสุดๆครับ ถ้าเกิดท่านคิดว่าให้มันดีขึ้นทำเท่านี้แต่ความเป็นจริงมันอยู่เท่านี้ครับ ลูกหลานเราลำบากต่อครับ เราต้องกล้าคิดว่าเราจะไปตรงนู้นครับ อย่างน้อยที่สุดถ้าเกิดมันไปไปถึงตรงนู้นนะมันลงมาตรงนี้ ลูกหลานคนกรุงเทพก็รอดถูกไหมครับ ดังนั้นกรุงเทพจะต้องเป็นเมืองต้นแบบของอาเซียนให้ได้ครับ เรามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเรามากที่สุดนะครับ แต่เราก็อยากจะเป็นอย่างญี่ปุ่น ไปกันกี่ครั้งไม่เบื่อเลยใช่ไหม เพราะไปทุกครั้งเทศกาลเปลี่ยนทุกเดือนสนุกทุกเดือน เราจะเปลี่ยนให้กรุงเทพเป็นบางกอก City of Joy มีเทศกาลทุกเดือน ชาวต่างประเทศมาสนุกกลับมาแล้วกลับมาอีกมาจับจ่ายมากขึ้นและที่สำคัญลูกหลานกรุงเทพก็สนุกมีความสุขด้วยมีแต่เรื่องดีๆครับ ทุกท่านครับฟังคำนี้ให้ดีครับ ถ้าผม ได้รับโอกาสจากพี่น้องคนกทม มารับใช้ในฐานะผู้ว่ากทม ผมจะให้กทมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกสองศูนย์สามหกครับ อย่าหัวเราะนะครับ ท่านรู้ไหมว่าโอลิมปิกเปลี่ยนเมือง เปลี่ยนประเทศเปลี่ยนชีวิตคน ท่านดูโอลิมปิกริโอเดจาเนโรใช่ไหมครับ เปลี่ยนจากเมืองจากอาชญากรรม กลายเป็นเมืองที่ปลอดภัย เพราะโอลิมปิก ท่านเห็นบาร์เซโลนาใช่ไหมครับ เปลี่ยนเมืองที่ผังเมืองยุ่งเหยิงเป็นเมืองที่มีผังเมืองดีที่สุดในยุโรปวันนี้ ท่านเห็นกรุงปักกิ่งใช่ไหมครับ เปลี่ยนเมืองจากอากาศพิษเลวร้ายเป็นเมืองอากาศบริสุทธิ์เพราะ ปักกิ่งโอลิมปิก ท่านเห็นกรุงโซลโอลิมปิกใช่ไหมครับเปลี่ยนแม่น้ำเน่าเสียเป็นแม่น้ำใสสะอาดเพราะโอลิมปิก และท่านเพิ่งเห็นใช่ไหมครับโตเกียวโอลิมปิก เปลี่ยนเมืองในอดีตเป็นเมืองแห่งอนาคตที่ทันสมัยขวัญใจคนทั่วโลก และถ้าเกิดกรุงเทพ ซึ่งเหลืออยู่เมืองเดียวแล้วท่านจะไม่สู้เหรอครับ ปักกิ่งกรุงโซลโตเกียวเขาจัดมาแล้วเหลือแต่กรุงเทพท่านจะรอไปจาการ์ตาไปสิงคโปร์เลยครับ ผมไม่รอด้วยคนแล้วครับ ถ้ากรุงเทพเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกซึ่งผมมั่นใจเราทำได้จะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ ฟุตบาทราบเรียบสนิท คนแก่คนพิการเดินได้หมดสายไฟฟ้าลงดินทุกถนน รถไฟฟ้าทั่วถึง ปรับเป็นพลังงานสะอาด ดูแลได้ทุกคน ปราศจากฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะมีแขกมาบ้านถูกไหม นี่คือสุดยอดเลยนะครับเราทำตรงนี้กรุงเทพนี่เปลี่ยนก้าวกระโดดเลยครับ ทุกท่านครับเราจะเปลี่ยนทั้งทีเราต้องไปให้สุดเราทำได้ครับ